ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง
แล้วเหลืออะไรให้หนิงพูดบ้างล่ะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง
รีบไปดูกันดีกว่าค่ะ
อุ้ยเพชร
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้โอ้โหบอกเลยค่ะว่าแซ่บมากๆกลับเข้าสู่คุยแซ่บโชว์นะคะ วันนี้เรามีคุณหมอหล่อๆนะคะ จาก Scenario The Artist มาค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับคุณหมอปิแอร์ค่ะคุณหมอต้นตินค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
และคุณหมอตาตั้
สวัสดีค่ะ
ับ
มค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการนะ
ครับ สวัสดีครับ
ไม่พอใจเรื่องอะไรคะ
ไม่พอใจก็เดินออกไปเลย
อยากสัมภาษณ์แล้วก็สัมภาษณ์ไป
เดี๋ยวถามก่อนใครเป็นหมออะไรยังไงบ้าง
อ้าวอยากสัมภาษณ์
ครับผมหมอปิแอร์เป็นหมอฮอร์โมนครับ
หมอ
อุ้ย
ปรึกษาได้
ฮอร์โมน
ชอบเลยค่ะ
หมดเลยครับอ๋อได้เลยครับ
อยากปรึกษาทางด้านฮอร์โมนเลยค่ะ
เหรอ
เบาหวานไทรอยด์ฮอร์โมนทุกอย่างได้หมดเลยคุณตะเก้
โอ้ยอยากป่วยทุกโรคที่หมอว่าเลยค่ะ
เออ
ครับ
หมอล่ะคะ
ครับผมหมอต้นตินครับ เป็นหมอฟันครับผม
โอ้ยฉันชอบหมอฟันอยากโดนฟัน
แป๊บนึงแป๊บนึงคนละฟัน อันนี้ฟันนี้
อ๋อฟันนี่โอเค
ครับผม
ใช่หมอก็อย่ายิ้มเยอะค่ะ
อ่ะ
เราจ้องฟันหมออยู่นะคะ
นี่หมออะไรคะ
ครับผมอ่าทำพวก laser treatment ครับผม
อ่า
Laser Treatment
อันนี้เราก็ชอบ
ถามก่อนนะว่าทำไมอยู่ๆ Scenario The Artist เนี่ยถึงได้รวมตัวหมอมารวมตัวกันเขารวมตัวกันเพื่ออะไร
จริงๆก็ พวกเราได้มีโอกาสไปออกรายการของ Scenario ครับก็คือรายการคุณหมอขาฉีดยาหนูหน่อย
ใช่ครับ ฉีดยาหนูหน่อย
อ่า
อ่านั่นแหละครับแล้วก็พอไปออกรายการเนี่ยทาง Scenario ก็เลยแบบเฮ้ยเห็น potential เห็นว่าเราน่าจะมีศักยภาพที่ เดี๋ยวนี้หมอมันไม่ใช่แค่เป็นหมอแล้วพี่หนิง
อืม
มันแบบ
ค่ะ
เราสามารถทำอย่างอื่น
อย่าเรียกพี่สิใจละลาย
<laughs> คุณหนิงครับคุณหนิงครับก็เลยบอกว่าเฮ้ยรวมทีมมาแล้วก็มามาเฟ้นเค้นศักยภาพของแต่ละคนว่าเราสามารถทำอะไรที่นอกเหนือจากแบบเรื่องวิชาการเรื่องแพทย์ได้บ้าง
ก็หนึ่ง
เป็นหมอก็ว่าเท่อยู่แล้ว
เออ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาทำงานในวงการบันเทิงอะคะ
อืม
ครับคือทาง Scenario เขาดูว่าพวกเรามีของ
ค่ะ
อ่า
ของอะไร
เรามีของมี
หมออย่าพูดอย่างนี้
ของอะไร
ของครับ
สิคะ
เฮ้ย
หมอ
แม้ถ้าหมอ
โชว์ไหมโชว์ไหมต้องโชว์
เออเรายืน
เป็น
ต้องโชว์
สัมภาษณ์ดีกว่า
เป็นพิธีกรดีๆนั่งฟังอยู่
ถ้าหมอบอกว่าหมอมีของดิฉันขอเป็นตัวแทนของกรมตำรวจขอค้นตัวเลยได้ไหมคะ
ไป ไปนั่งไปเป็นพิธีกรดีๆ
เดี๋ยวไอ้คำว่ามีของนี่ที่นี่คือมีของอะไรมียังไง
ค่ะ
อืม ครับ
จริงๆ พวกเราก็คือก่อนหน้านี้คือเราไปออกรายการรายการหนึ่งใช่ไหมครับ ก็เป็นรายการของพี่ออฟกับพี่ปิงปองนะ
ค่ะ
อืม
ครับ
อืมอืม
ก็พอมีรายการตัวนี้มาปุ๊บแล้วก็ทาง Scenario นะครับก็เลยได้ทาบทามมาว่า ถ้าอยากจะให้มาอยู่ตรงเนี้ยโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
โอ้โหนี่เจอคนเข้าวงการบันเทิงก็เจอคุณปิงปองกับคุณพี่ออฟ
เออ
ใช
เลย
่
ใช่ครับ
คนดีเลยนะคะ
เอาอย่างนี้
ด่าน
คนดีเลย
คือฝั่งฝั่ง
ด่านหนักเลย
ค่ะ
ฝั่งนู้นน่ะเขาชอบคุณสามคนอยู่แล้ว
ครับ
ขอเป็นตัวแทนผู้ชายทั้งประเทศที่กำลังแอบหมั่นไส้อยู่ตอนนี้
ครับ
แล้วถ้าคนเขาเมาว่าเฮ้ยเป็นหมอมันไม่เหมาะสมมาออกทีวีจะบอกเขาว่าไง
จริงๆผมว่าเดี๋ยวนี้โลกสมัยมันเปลี่ยนไปหน่อยพี่พีเค
อืม
จริง
เออจริง
เอ่อคือเราทำงานเราก็ตรวจคนไข้แต่พออ่ะสี่โมงปั๊บตรวจเสร็จเราก็ถอดเสื้อกาวออกเราก็มีไลฟ์สไตล์ของเรา
อืม
อ่า
แต่ละคนก็มีแบบแต่มีมีสิ่งที่ชอบไม่เหมือนกันอย่างผมชอบทำขนมชอบแบบอ่ะทำอาหารอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คืออันนี้คือเสน่ห์ของยูใช่ไหมยูชอบทำขนมคือหลังจากที่โอเคเอาเสื้อกาวน์ออกปั๊บเราชอบอยู่กันในครัว
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ครับอืม
ยูชอบทำอะไร
ของผมชอบเดินป่าครับ ไปทะเล
ฮะ
ส่วนใหญ่ของผมจะเป็น ก่อนหน้านี้ก็มีคนถามหลายๆอย่างปกติถ้าผมทำงานเป็นหมอฟันอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างทำเต็มที่แต่เวลาถ้าอยู่คนเดียวก็คือขึ้นป่าครับนอนอยู่ในรถเป็นแคมป์ผมจะมี camp car ครับ
อ่
อ๋อ
ก็นอนอยู่คนเดียวไปเลยใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเป็นประมาณ
า โหอย่างเท่
อ่ะคุณหมอเลเซอร์ชอบอะไร
นี้
แล้ว
คะ
ผมชอบเอ่อ activity ครับพวกแบบกีฬากีฬาทางน้ำอะไรเงี้ยได้หมดเลยหรือว่ากีฬาอย่างอื่นหลายๆอย่าง
กีฬาทางนำ
ค่ะคุณหม้อในวงการบันเทิงเล็งว่าอยากจะทำอะไร
ครับ
เออ
จริงๆแต่ละคนเนี่ยก็มีความสามารถไม่เหมือนกันนะพี่เบกกี้อ่าอย่างผมเนี่ยผมก็อาจจะแบบเป็นอาจารย์เนาะเป็นผมอยู่ที่เป็นอาจารย์แพทย์ก็คือสอนสอนน้องๆเด็กๆมันก็อาจจะเน้นเรื่องแบบ
ค่ะ
speaker เป็น Public Speaker เป็นเอ็ม
เป็นพิธีก
ซีอ่า
ร
อ่
ประมาณนั้นเพราะว่า
อ่าเดี๋ยวเชิญมาเป็น
า
ไม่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 
พิธีกรด้วย
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ ยังอยู่อีกยาวไม่
จ้างได้
อ่า
ครับ
เนี่ยดูรูปของหมอหมอทั้งหลายซิกแพคเต็มไปหมดเลยดูแต่ละคน
อ๋อ
โอ้โห
มีใครสนใจอยากจะขอดูซิกแพคหมอในรายการสดไหมคะ
ดิฉันอยากดูค่ะอยากดูค่ะ
อยากดูค่ะโปรดิวเซอร์
ดูของใครครับ
อ่ะโชว์เลยโชว์
ยกมือหมดเลย
ดูของใครนะดู
เลย
อะไรก็อะไร
โชว์
ของใคร
ดูของหมอไม่ใช่ดูของพี่ค่ะ
เลย
ดูของหมอค่ะใครมีซิกแพคขอโชว์หน่อยค่ะ
ถ้าถ้าซิกแพคคุณต้องสองคนนี้เลยครับ
นี่แหละสองคนนี้แล้ว
ค่ะ
อ่าเฮ้ย
อ่ะ
มา
โชว์หน่อย
ขายของเชิญ
ขอ
เออ
หมอ
มา
ชมหน่อยค่ะคุณหมอ
แป๊บเดียวนิดเดียวเพื่อแฟน
ทำไม
คุณหมอฟัน
รายการ
ต้องคู่กับพี่ปีแอร์นะ
กับคุณหมอเลเซอร์
ไม่อยากไปแป๊บ
ต้องคู่กับพี่
พี่พี
เดียว
พี่พี
เค
เลยไม่
เค
อ่ะพี่พี
เอา
เอามาครับมามามา
เคเปิดเป็นเพื่อนน้อง
พี่พีเคด้วย
ไม่เอาเอาเลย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 มาเลยหนึ่ง
หน่อย พีเคเปิดเป็นเพื่อนน้องหน่อย
เอามา
หนึ่ง
หนึ่งสองสามฮึบ
โชว์เลย โอ้โห
โอ้โห โอ้ย
นี่มันนี่มันซิกแพควัยรุ่น
เอ้ย
ซิกแพคคนสี่สิบแปดต้องแบบนี้
โอ้
โอ้
ย
สู้ครับสู้ครับ
โอ้ย
ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนไปแล้ว
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
เดี๋ยวกลับมาแล้วก่อนเดี๋ยวก่อนนะสองหนุ่มเนี่ยในหนึ่งในเอ่อสองในสามเนี่ยมีใครไปประกวดอะไรด้วยป่ะตอนเนี้ย
ค่ะ
อืม
อ๋อใช่ครับเราสองคนตอนนี้ประกวด จี คิว Man สองพันยี่สิบสอง
อ๋อ
ของผมเบอร์ห้าของต้นตัวเนี่ยเบอร์หนึ่ง
ฝากเลยค่ะจะให้
ค่ะ
ฝากเลยนะครับ
ใครโหวตยังไงคะฝากเลย
เริ่มตาม จี คิว Thailand นะครับเข้าไปโหวตได้นะครับชั่วโมงละสิบคะแนนโหวตได้เรื่อยๆเลยครับกดทีๆเลยรัวๆ
ค่ะ
อ่า
คุณหมอต้นนะคะ จี คิว ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์
ส่วนหนึ่ง
นะคะ
หนึ่งคุณหมอ
ครับผม
คุณหมอตาตั้มนะคะ จี คิว ศูนย์ห้า นะคะเขาปิดโหวตนะคุณผู้ชมวันที่สิบมิถุนายนนี้นะเพราะฉะนั้น
ศูนย์ห้า
ใช่แล้ว
รีบโหวตนะคะ
และถ้าไม่ใช่เรื่องของวงการบันเทิงแฟนรายการของเราสามารถติดตามหมอทั้งสามคนได้ยังไงบ้าง
ใช่แล้ว
ครับได้เลยจริงๆของเราอยู่ติดตามได้ที่ Instagram นะครับ scenario dot the artist ครับผมแล้วก็สำหรับ Instagram ของผมก็ ปิแอร์ ศิระครับ ปิแอร์ ศิระเลยครับผม
พี แอร์ ศิวรักษ์นะครับ
อ่าเดี๋ยวจะ
ส่วนของต้นก็เป็นต้น underscore ตินครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับผมตาตั้ม underscore นะพวันนะครับ
ค่ะ
อ่าโอ้โห
แล้วก็ของดิฉันเป็กกี้
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วเดี๋ยวนะคุณหมอทั้งทั้งใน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 ทีมอ่ะจริงๆมีอีกมีหมอคนอื่นอีก
อยากฝากด้วยไง
โอ้
ด้วยถูกป่ะ
ใช
มีเยอะ
น
มีทั้งห่มดกี่ท่านนะคะ
ี่ จริงๆของเรามีทีมคุณหมอเนี่ยเก้าคนครับคุณหนิง
ปัจจุบัน
อ๋อเก้าคน
แต่ว่าใน Scenario เนี่ยมี artist ประมาณเกือบสามสิบคนสามสิบคนแล้ว
สามสิบคน
เออแต่จริงๆครั้งหน้าพาคุณหมอมาให้ครบทั้งเก้าคนก็ดีเหมือนกันนะคะ
ครับ
โหหมอ
ได้เลย
ได้
เวลาหมอแบบหล่อๆอย่างนี้คนไข้ไม่อยากแบบอยากป่วยอยู่แบบอยู่นานๆเลยไหมคะอย่างนี้
เออ เออเจอคนไข้จีบบ้างไหม
เออ
ต้นต้นถามต้นต้อง
เจอคนไข้
เอ้ยคนนี้คนนี้
ถามต้นนะ
อ่า
ว่า
เอาอย่างนี้อย่างนี้ก่อนไปนะพี่จะเปิดโอกาสให้อย่างหนึ่งเลยนะ
อ่า
ครับ
นี่คือเจ้าของละครเขาทำละครใช่ไหม
นี่ คุณผู้จัด
ขอโอกาสผู้จัดละครคนนี้หน่อยหมอเริ่มที่อยู่ไปเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องขอดิฉันรับ
อะไร
ไม่สาระ
หมดค่ะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
รู้แล้วนะครับ
โอเค
ติดตามศิลปินทั้งหมดพอ
จดไว้จดไว้เออ
เจอไหม
ติดตามศิลปิน ทั้งหมดได้นะครับใน G Scenario The Artist ของหมอต้นนี่คือต้น
ค่ะ
underscore ตินใช่ไหม
ครับผม
จ้า
ตาตั้มก็คือตาตั้ม underscore นภวรรณแล้วก็หมอปีแอร์คนนี้ก็คือปีแอร์ศิระนั่นเองนะฮะ
พี่อาศิระครับ
คุณพี่เหน่งถ้าคุณเอาไปเล่นละครดิฉันจะไปเล่นกับให้คุณฟรี
โอเค
ให้คุณไปกับหมอ
อ่ะคุณมอบดอกไม้ให้หมอเลยอ่ะไปเลย
ค่ะสาม สามคนแต่ว่ามีช่อเดียวนะคะ แต่ว่ามีหลายดอกนะคะหมอนะคะนี่ค่ะจากกิฟต์ฟลาเวอร์มอบให้หมอค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณกิฟต์ฟลาเวอร์ด้วย
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมติดตามคุณหมอทั้งสามคนได้นะครับผม
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าทีมงานของเราวันนี้ดูตื่นเต้นหน้าหมั่นไส้เป็นพิเศษเลยนะ
ทีมงานแต่งหน้าทุกคนนะ ทีมงานเป็นทีมงานชายล้วนนะแต่งหน้ารอแล้วเออ
เดี๋ยวเขาจะมาเป็นพิธีกรแทนเราด้วย
ค่ะ
ในใน YouTube ของ Orange Mama
ค่ะ
ไปดูนะครับว่า MacBook แล้วก็ใครวันนี้ไม่รู้ใคร
น
เย็นนี้
อีกนะ
นนี่แม็กบุ๊กนนนี่
เลยนะคอน
แม็กบิ๊กนนนี่เนี่ยจะมาสัมภาษณ์สามหมอนี่ยังไงบ้าง แล้วจะแซ่บขนาดไหนไปดูที่
เย็นนี้ได้ดูค่ะ
Orange Mama เนี่ยแต่ว่าคุณผู้ชมทุกท่านขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์กับคุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับผมข
สวัสดีค่ะ
ะ
อบคุณมากครับ
อย่าลืมไปติดตามนะคะ Orange
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วนะครับ
อย่าลืมกด subscribe ครับผม
แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เอ